สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพิมพ์นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์เนาะ ค่ะจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องการเขียนตัวเลขแบบฮินดูอาราบิก เลขไทยและตัวหนังสือ จำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องใช้ประกอบการเรียนนะคะ ก็มีหนังสือประกอบการเรียนวิชาคณิตศาสตร์และแบบฝึกหัดนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักเรียนจะเจอรูปภาพหน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่ะ หัวข้อนี้นะคะ ชื่อว่าการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ นักเรียนดูจำนวน เอ่อ ดูจำนวนในภาพกรอบสิบได้แล้วใช่ไหมคะว่าแสดงจำนวนเท่าไหร่นะคะ การ การอ่านภาพจำนวนในกรอบสิบนะคะ แสดงจำนวน ภาพนี้คือ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ดูจากด้านซ้ายแทนจำนวนสิบนะคะ ด้านขวาจำนวน หนึ่ง สิบ กับ หนึ่ง นะคะ แสดงว่าภาพจำนวนกรอบสิบนี้แสดงจำนวน สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวน สิบเอ็ด นะคะ ก็คือ สิบ กับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ สิบ กับ หนึ่ง นะคะ หรือ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองนะคะ สิบ บวก หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ นะคะ เขียนว่า สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองนะคะ การเขียนรูปกระจายก็คือการเขียนแยกจำนวนหลักสิบและหลักหน่วยนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้หลักสิบแทนจำนวน สิบ นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ แทนจำนวน หนึ่ง นะคะ ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง นั่นเองค่ะ อ่ะ ดูภาพที่สองนะคะ เป็นรูปแก้วน้ำใช่ไหมคะ ดูจากภาพกรอบสิบนะคะ ภาพกรอบสิบแสดงจำนวนเท่าไหร่คะ สิบ กับ สอง ใช่ไหมคะ แสดงว่าภาพกรอบสิบนี้แทนจำนวน สิบสอง ใช่ไหมคะ สิบสอง ก็คือ สิบ กับ สอง ใช่ไหมคะ หรือ สิบ บวก สอง นั่นเองนะคะ สิบ บวก สอง ได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวน สิบสอง เขียนอยู่ในรูปกระจายได้อย่างไร เขียนได้แบบนี้ค่ะ สิบสอง เท่ากับ สิบ บวก สอง นะคะ ก็คือ สิบ บวกกับ สอง นั่นเองค่ะนะคะอ่ะต่อมาดูรูปที่สามนะคะ รูปที่สามนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย กับกระบอกน้ำใช่ไหมคะอ่า จำนวนในกรอบสิบนี้แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ สิบกับสาม ดังนั้น สิบกับสาม แทนจำนวน สิบสาม นั่นเอง ก็คือ สิบกับสาม หรือ สิบบวกสาม นั่นเอง ใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นจำนวน สิบสาม เมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายเขียนได้ว่า สิบ บวกสาม นั่นเองค่ะ อ่ะต่อมานักเรียนดูหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดูจากภาพในกรอบสิบนะคะ แทนจำนวนเท่าไหร่คะ สิบกับสี่ แสดงว่าแทนจำนวน สิบสี่ นะคะ คือ สิบกับสี่ หรือ สิบ บวกสี่ นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ จำนวน สิบสี่ เขียนได้ว่า สิบ บวกสี่ นะคะ คือ สิบ บวกกับสี่ นั่นเองค่ะ นะคะอ่ะต่อมา ต่อมานะคะ ดูรูปในกรอบสิบนะคะ แทนจำนวน สิบ กับห้า นะคะ แสดงว่าแทนจำนวน สิบห้า นั่นเองค่ะ สิบห้า คือ สิบ กับห้า หรือ สิบ บวกห้า นะคะ เมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายเขียนได้ว่า สิบห้า เท่ากับ สิบ บวกห้า นะคะ สิบ บวกห้า อ่ะ ดูภาพถัดมานะคะ จำนวนในกรอบสิบนี้คือ สิบ กับหก ใช่ไหมคะ แสดงว่าแทนจำนวน สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก ก็คือ สิบ กับหก หรือ สิบ บวกหก นั่นเอง ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ ก็จะเขียนได้ว่า สิบหก เท่ากับ สิบ บวกหก นั่นเองค่ะ อ่า ต่อมา ภาพในกรอบสิบนี้แสดงจำนวน สิบ กับเท่าไหร่คะ สิบ กับเจ็ด ใช่ไหมคะ แสดงว่าแทนจำนวน สิบเจ็ด นะคะ คือ สิบ กับเจ็ด หรือ สิบ บวกเจ็ด นั่นเองค่ะ เมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ สิบเจ็ด จะเขียนได้ว่า สิบ บวกเจ็ด นะคะ สิบ บวกเจ็ด อ่ะ ต่อมานะคะ ภาพถัดมานะคะ ภาพกรอบสิบนะคะ แทนจำนวน สิบ กับแปด ใช่ไหมคะ สิบ กับแปด แทนจำนวน สิบแปด นั่นเอง สิบแปด ก็คือ สิบ กับแปด หรือ สิบ บวกแปด ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายจะเขียนได้ว่า สิบแปด เท่ากับ สิบ บวกแปด นะคะ สิบ บวกแปด อ่ะ ต่อมาดูรูปถัดมานะคะ อ่าภาพกรอบสิบนะคะแทนจำนวนสิบกับเก้านะคะแสดงว่าภาพกรอบสิบนี้แสดงจำนวนสิบเก้านั่นเองนะคะจำนวนสิบเก้าก็คือสิบกับเก้าใช่ไหมคะหรือสิบบวกเก้าดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายก็จะเขียนได้ว่าสิบเก้าเท่ากับสิบบวกเก้านะคะ อ่ะต่อมา ภาพสุดท้ายนะคะเห็นไหมคะว่าจำนวนนี้เต็มกรอบสิบทั้งสองทั้งสองกรอบเลยแสดงว่าแทนจำนวนเท่าไหร่คะหนึ่งสิบกับสองสิบแทนจำนวน ยี่สิบนั่นเองนะคะเราไม่เรียกสองสิบนะคะเราเรียกว่ายี่สิบนะคะเลขสองกับเลขศูนย์นะคะแทนจำนวนยี่สิบนะคะยี่สิบก็คือ ยี่สิบกับศูนย์นะคะยี่สิบก็คือยี่สิบกับศูนย์นะคะดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะก็จะเขียนได้ว่ายี่สิบเท่ากับ ยี่สิบบวกศูนย์นะคะยี่สิบเท่ากับยี่สิบบวกศูนย์นะคะอ่า สรุปง่ายๆนะคะสรุปง่ายๆเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะว่าการเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะเราจะ กระจายหลักสิบกับหลักหน่วยออกมานะคะดูว่าจำนวนสจำนวนด้านซ้ายและจำนวนด้านขวานะคะเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนี้เขียนได้อย่างไรยกตัวอย่างนะคะจำนวนนี้คือสิบเอ็ดใช่ไหมคะหลักสิบก็คือสิบนั่นเองนะคะบวกกับหลักหน่วยคือหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเขียนอยู่ในรูปกระจายได้ว่าสิบบวกหนึ่งนะคะสิบบวกหนึ่ง อ่าดูข้อถัดมานะคะสิบสามใช่ไหมคะสิบสามเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายเขียนได้ว่า สิบบวกสามนะคะสิบบวกสามเลขหนึ่งแทนสิบใช่ไหมคะเลขสามแทนสามนะคะอ่ะต่อมานะคะจำนวนสิบหกใช่ไหมคะสิบหกเขียนอยู่ในรูปกระจายได้ว่า สิบบวกหกนั่นเองนะคะเลขหนึ่งแทนจำนวนสิบเลขหกแทนหกนะคะสิบบวกหกได้สิบหกค่ะ ต่อมานะคะสิบเก้านะคะเขียนอยู่ในรูปกระจายได้ว่าสิบบวกเก้านะคะหนึ่งแทนสิบ เก้าแทนเก้านะคะสิบบวกเก้าได้สิบเก้านั่นเองค่ะต่อมาดูข้อที่สิบห้านะคะอ่ะขอโทษค่ะจำนวนที่สิบจำนวนสิบห้านะคะจำนวนสิบห้าเขียนอยู่ในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สิบ บวก ห้า นั่นเองนะคะ หนึ่งแทนจำนวน สิบ ห้า แทนจำนวน ห้า สิบ บวก ห้า ได้ สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สิบเจ็ด นะคะ เมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ เขียนได้ว่า สิบ บวก เจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อมาจำนวนนี้คือ สิบสี่ นะคะ เขียนรูปกระจายได้ว่า สิบ บวก สี่ นะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้คือจำนวน ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ เขียนอยู่ในรูปกระจายได้ว่าอย่างไรคะ ยี่สิบ บวก ศูนย์ นั่นเองค่ะ อ่า สรุปง่ายๆนะคะ สรุปง่ายๆ การเขียนในลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ สิบเอ็ด เท่ากับ สิบ บวก หนึ่ง สิบสอง เท่ากับ สิบ บวก สอง สิบสาม เท่ากับ สิบ บวก สาม สิบสี่ เท่ากับ สิบ บวก สี่ สิบห้า เท่ากับ สิบ บวก ห้า สิบหก เท่ากับ สิบ บวก หก สิบเจ็ด เท่ากับ สิบ บวก เจ็ด สิบแปด เท่ากับ สิบ บวก แปด นะคะ สิบเก้า เท่ากับ สิบ บวก เก้า ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ บวก ศูนย์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเขียนในรูปกระจายก็คือแยกออกมาว่าจำนวนตัวตัวแรกนะคะ แทนหลักสิบใช่ไหมคะ แทนจำนวนสิบนะคะ ส่วนเลขตัวหลังแทนจำนวนหนึ่งนะคะ แทนจำนวนหลักหน่วยนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ เขาบอกว่า อ่า ขอโทษค่ะ ค่ะ โจทย์เขาบอกว่านะคะให้เขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะอ่าแทนจำกรอบสิบแทนจำนวนสิบกับสามใช่ไหมคะ ดังนั้นแสดงว่าจำนวนนี้ก็คือสิบสามใช่ไหมคะสิบสามคือสิบกับสามนั่นเองค่ะสิบกับสามเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายเขียนได้ว่าสิบสามเท่ากับ สิบบวกสามนั่นเอง เห็นไหมคะ แทนจำนวนหลักสิบนะคะ และก็แทนจำนวนสามนะคะ เท่ากับสิบบวกสามนะคะอ่ะดูข้อที่สองนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะอ่ะดูจากรูปภาพนะคะ แทนจำนวนสิบกับห้าใช่ไหมคะ แทนจำนวนสิบกับห้านะคะ ดังนั้นจำนวนรูปภาพนี้ก็คือสิบห้านั่นเอง สิบห้าคือสิบกับห้าถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายก็จะเขียนได้ว่าสิบห้าเท่ากับ สิบบวกห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมาดูข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ดูจากรูปภาพในกรอบสิบนะคะ จำนวนที่เขาให้มาคือสิบกับแปดใช่ไหมคะ สิบกับแปดนะคะ เมื่อเขียนเป็นจำนวนนะคะ แสดงว่าจำนวนนี้คือสิบแปดใช่ไหมคะ สิบแปดก็คือสิบกับแปดนั่นเอง นั่นเองนะคะ เมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าสิบแปดเท่ากับ สิบบวกแปดนะคะ สิบแปดเท่ากับสิบบวกแปดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านนะคะ หนึ่งหน้าฝากไว้ให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนทำหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้เขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จำนวนแรกนี้คือสิบหกใช่ไหมคะ สิบหก เมื่อเขียนในรูปกระจายเขียนได้ว่า สิบหก เท่ากับ สิบบวกหกนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝากให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ หนึ่งหน้าแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ